ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ระวังรวยกระเป๋าฉีก 6 ราศี ดวงพลิกผัน ปลดหนี้ได้หมด ชีวิตจะกลับมามั่งมี จับเงินแสนเงินล้าน อันดับหนึ่ง ชาวราศีธนู ราศีธนู ด้านการงาน คุณมีความตั้งใจสูงมากในสัปดาห์นี้ เพราะมีแรงขับเคลื่อนเยอะมาก แต่จงระวังในการทำงาน ความใจร้อน ใจไว อาจจะเกิดเรื่องได้ อยากแนะนำให้มีสติ ถ้าใจร้อนจะเกิดปัญหาระหว่างการทำงาน อุปสรรคปัญหาที่ต้องฝ่าฟันอยู่บ่อยๆ จะค่อยๆหมดสิ้น หลังจากนี้การงานจะเกิดความราบรื่นขึ้น ส่วนการเงินยังอยู่ในภาพรวมที่ดี หากมีเรื่องที่ต้องเจรจาต่อรองในเรื่องของการงานกับใคร ข้อตกลงที่ล่าช้าจะเข้าสู่จุดที่ตกลงได้ ส่งผลทำให้การเงินอยู่ในสภาพหมุนเงินคล่องตัว สามารถใช้จ่ายได้อย่างสบายๆ ส่วนด้านความรักนั้น คนมีคู่ค่อนข้างให้พื้นที่ส่วนตัวต่อกันเยอะมาก เนื่องจากเรื่องของภาระหน้าที่ทำให้คุณนั้นอาจจะโฟกัสกับงาน เติมความหวานแหววให้กันบ้าง อาจจะทำให้คุณนั้นพัฒนาความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น ส่วนคนโสด ระวังจะมีคนเข้ามาคุยแล้วอาจจะหลอกได้ เรื่องที่ต้องเตือน ความไม่สบายใจของคนอื่น จะทำให้เราเสียความรู้สึก อึดอัด ไม่มีความสุข ฉะนั้นอาจจะต้องอยู่ห่างๆ เคล็ดลับเสริมดวง หมั่นทำบุญเสริมดวงชะตาให้มั่งคั่งร่ำรวย อันดับ2 ชาวราศีมังกร ราศีมังกร ทางด้านการงาน มีความสำเร็จสูงมาก มีความเป็นผู้นำที่ดี และโดดเด่นอย่างที่สุด บางท่านมีโอกาสโยกย้าย หรือปรับเปลี่ยนไปที่ที่ไกลมาก และดูเหมือนจะมีโอกาสดีๆ ที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้น งานของคุณจะสำเร็จแน่ ส่วนการเงินในช่วงสัปดาห์นี้ ดูเหมือนจะมีความเกี่ยวข้องกับด้านการเงิน หากคุณกำลังวางแผนหรือทำการใหญ่อยู่ จะเกิดโอกาสสำเร็จ การโยกย้ายถิ่นฐาน จะทำให้คุณนั้นมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น ช่วงนี้การเงินถือว่ายังดีอยู่ ส่วนด้านความรักนั้น คนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ และเป็นคนที่คุณรอ ส่วนคนมีคู่อาจจะต้องเติมความหวานให้กัน เพราะช่วงนี้อารมณ์คู่รัก อาจจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้าง อันดับ 3 ชาวราศีมีน ดวงการงานคุณอาจจะได้แรงกดดันจากผู้บังคับบัญชา หัวหน้างาน หรือผู้ใหญ่ และด้วยความที่คุณไม่อยากมีปัญหา จึงต้องทำงานตามหน้าที่ แต่มันจะผ่านพ้นไปได้ทุกครั้ง และประสบความสำเร็จทางด้านการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ส่วนการเงินสำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัว คุณจะยังหาเงินเข้ามาได้เรื่อยๆ จะมีรายจ่ายบ้างเล็กน้อย แต่มีรายรับเพิ่มมากขึ้น การเงินไม่เป็นปัญหา เพราะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ทำให้คุณนั้นไม่เดือดร้อนอะไร ส่วนด้านความรัก คนมีแฟน เขาค่อนข้างอยากเอาใจคุณมากๆ เพราะเขาต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์ หากคุณทั้งสองงอนอะไรกันอยู่ สัปดาห์นี้จะต้องแก้ไข ความสัมพันธ์ของคุณโสด เน้นคุยไปเรื่อยๆ ยังไม่จริงจัง หลังจากนี้จะมีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ เคล็ดลับเสริมดวงทำให้คุณปัง และรวยเงินโชคลาภ ขอให้คุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ ผลบุญนี้จะช่วยเสริมให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย 4. ชาวราศีตุล ด้านการงานในช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาแห่งการกอบโกยผลงาน หรือนำงานกลับมาแก้ไขให้ดีกว่าเดิม เรียกความมั่นใจของตัวเองกลับคืนมา คุณจะต้องโฟกัสกับงาน และเรียงลำดับความสำคัญ ใส่ใจให้มาก โอกาสดีๆกำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าหลังจากนี้คุณจะได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จ ชื่อเสียงเงินทองจะมากองอยู่ตรงหน้า หากใครทำอาชีพค้าขาย ช่วงนี้ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้านเป็นว่าเล่น ถือว่ารายจ่ายของคุณกำลังจะลดน้อยลง มีแต่รายรับเพิ่มมากขึ้น เส้นทางแห่งเศรษฐีกำลังจะมีมาเยือน ด้านความรัก คนมีคู่ ช่วงนี้ดูแลเอาใจใส่คุณดี และมีโอกาสจะได้แต่งงานกัน ส่วนคนโสด ความสัมพันธ์เริ่มพัฒนาขึ้น จากคู่รักกลายเป็นแฟน หรืออาจจะแต่งงานกันได้ เคล็ดลับเสริมดวง หมั่นทำบุญบริจาคทาน หรือปล่อยสัตว์ บอกเลยว่าอานิสงส์ผลบุญจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีโอกาสและก้าวหน้าทางหน้าที่การงานและการเงิน 5. ชาวราศีพิจิก ท่านที่เกิดในราศีนี้ ด้านการงาน ช่วงนี้อาจจะรู้สึกหนักและเหนื่อย การทำงานของคุณเริ่มมีมากยิ่งขึ้น งานเข้ามารัวๆ แต่บอกเลยว่าดวงชะตาทางด้านการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก เพราะถูกไว้เนื้อเชื่อใจ ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ส่งผลทำให้การเงินมีมากยิ่งขึ้น รายรับเพิ่มมากขึ้น มีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภลอย มีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วลุ้นรางวัลใหญ่ อาจจะถูกหวย3ตัวตรงๆ นอกเหนือจากนี้ ดวงความรัก ความรักของคนมีคู่ มีความมั่นคงทางความสัมพันธ์ดี แม้สัปดาห์นี้จะมีเรื่องทะเลาะกันบ้าง ส่วนคนโสด หักห้ามใจตัวเองให้ดี ไม่งั้นอาจจะหลงรักคนมีแฟน สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในราศีกรกฎ ด้านการงานให้คุณโฟกัสที่งาน รวมไปถึงรายละเอียดยิบย่อย ในสัปดาห์นี้จะถูกจ้องมองจากผู้บังคับบัญชา หรือผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะต้องแสดงศักยภาพและมุ่งมั่นในการทำงาน แล้วผลลัพธ์จะออกมาดี มีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือใครค้าขาย ช่วงนี้ลูกค้ามากเป็นพิเศษ เงินทองไหลมาเทมา ซึ่งการเงินของคุณจะสามารถบริหารจัดการเงินได้เป็นอย่างดี เร็วๆนี้จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา อาจจะได้จากโชคลาภลอยก็เป็นได้ ธุรกิจการค้าการขายออนไลน์ เป็นที่พูดถึงสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ด้านความรักนั้น คนมีคู่ยังประคับประคองกันไปได้ เรื่องไหนไม่สบายใจจะได้รับการคลี่คลาย ส่วนคนโสดเน้นคุยไปเรื่อยๆ ไม่สร้างความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ทำให้อาจจะโสดยาวๆ